นั่นมันจมูกใช่ไหมครับ
จมูก
นึกว่าถ้ำหินงอกหินย้อย
ขุนตาลอุโมงค์ขุนตาลจังหวัดลำปาง กินอะไรอ่ะ
<laughs> ดมอะไรดมอะไร
กินอะไรอ่ะ
นี่ไงข่าวแรกของเราในช่วงนี้หอยหอม ก็เลยได้กลิ่นเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่
หอมหอย
อยากกินเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ต้องถามก่อน
<laughs> ครับ
หอยหอมสรุปมีนะในประเทศไทย
มี นี่แหละที่จังหวัดเลยคือ หอยหอมเนี่ยนะมันจะหาได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวนี้ด้วยและตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ
คือเฉพาะหน้าหนาวหน้าตาเขาเป็นแบบนี้พอพูดชื่อว่าหอยหอมหน้าตา
เป็นยังไง
เป็นหลอดๆอย่างเงี้ยเหมือนหอยหลอด
<laughs> นึกว่าหอยหลอดแต่ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือหอยหอม แล้วก็เป็น ที่นี่ครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับเป็นตลาดเช้าที่นั่นเขาบอกว่าขายดีทุกวันครับยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกพรำๆก็ขายดิบขายดีครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะครับนางสาวนุชดานอกแก่อายุ40ปีชาวตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับแม่ค้าขายหอยหอมเจ้าเดียวในตลาดเช้าด่านซ้ายบอกว่าขายมานานหลายปีแล้วนะเริ่มขายตั้งแต่ตี 3จนถึง7โมงเช้าทุกวันและตามตลาดนัดทั่วๆไปของจังหวัดเลยนะครับโดยไปซื้อหอยหอมที่จังหวัดพิษณุโลกมาครั้งละหลายร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียวต้นทุนเนี่ยกิโลกรัมละ40บาทนะครับก็นำไปขาย70บาทวันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่า100กิโลกรัมหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเหลือกำไรวันละประมาณ
ค่ะ
2-3 บาท 2-3,000 บาทเลยทีเดียว
โอ้ถ้า 2-3 บาทได้ไม่ขายแล้วมั้ง
โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็เก็บเอาไว้ทานเองดีกว่า 2-3,000 บาทนั่นคือกำไรนะครับคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยซื้อไปก็นิยมทำไปทำแกงอ่อมผัดหมกเพราะว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยกว่าหอยขมเขาว่าอย่างนั้น
แล้วหอยขมเขามีดินดินด้วยนะ
ใช่ต้องไปล้างให้สะอาดไง แต่นี่ก็ควรจะต้องล้างให้สะอาดเหมือนกันแล้วก็รสชาติมันเนี่ยจะบอกว่าหวานมันไม่เชื่อไปฟังเสียงดู
รับเอามาอีกหลายทอดอย่างนี้นะคะ ก็ขายกิโลละ70วันหนึ่งก็ได้ประมาณขายประมาณ100 โล ก็เอาไปแกงไปคั่วอะไรนะที่ใส่กับน้ำผักสะทอนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปแกงอ่อม ทำพื้นบ้านของเรานี่แหละค่ะ
ขายได้วันละ100กิโล
100 กิโลเลยนะขายหมดขายเกลี้ยงแหละครับคุณผู้ชมครับแม่ค้าก็ยังบอกอีกนะครับว่าหอยหอมเนี่ยหายากและจะมีลักษณะตัวยาวสีดำมีเฉพาะแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเช่นน้ำตกหรือว่าตามซอกหินหากเป็นหอยหอมที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยแล้วก็ตัวจะใหญ่อ้วนและเนื้อแน่นเป็นพิเศษครับบางวันเนี่ยนะครับซื้อไปตั้งขายได้ไม่นานก็หมดเพราะว่าจะมีเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ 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 คือคนซื้อเขาก็รู้ว่าช่วงนี้อาหารอะไรมีอาหารอะไรมาเขาก็ไปรออยู่ที่ตลาดกันแล้วหน้าหนาวแบบนี้หอยหอม
ครับ
น่าทานนะคะแปลกดีนะคะไปกันอีกหนึ่งที่
ที่ไหน
ที่เชียงใหม่
ขึ้นเหนือ
ปกติอาหารเหนือชอบทานอะไรคะ
ชอบอยู่แล้วชอบพวกน้ำพริก น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
อ่อง อันนั้น basic ไป
ทำไม
น้ำพริกอ่องแกงฮังเลลาบคั่ว basic ไปวันนี้จะพาคุณผู้ชมและคุณชนะพาไปรู้จักแกงกระด้างเขาบอกว่าขายดิบขายดีช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะขายดีนักเจ้า
มีแบบ special เลยเหรอ ครับ <laughs> แกงกระด้างเหรอ
แกงกระด้างนี่ค่ะ
ไม่เห็นเหมือนแกงเลย
แต่เขาเป็นแกงไง
เออ
เรียกว่าแกงกระด้าง
ครับ
ในระยะนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนิยมทำแกงกระด้างขายเพราะว่าเป็นเมนูพื้นบ้านออกมาขายเฉพาะช่วงหน้าหนาวเท่านั้น
ครับ
แกงชนิดนี้ไม่มีน้ำเหมือนกับชื่อแต่เป็นลักษณะก้อน
อะฮะ ใช่ไงผมยังสงสัยอยู่เลย
เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนวุ้นเหมือนที่เห็นไปนะคะแกงกระด้างเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแกงหมูหนาวทำมาจากขาหมู
อืม
ส่วนของหมูที่มีไขมันเยอะๆนะคะ
ครับ
ส่วนประกอบนี่ก็จะประกอบไปด้วยเอ็น
อืม
มีไขมันด้วยพอนำมาเคี่ยวปรุงด้วยเครื่องเทศจะได้น้ำแกงที่ค่อนข้างข้นแล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะคะหลังจากนั้นก็เทใส่ถาดค่ะก็
อย่างที่เห็นนี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วเนี่ยนะ ผมเห็นแล้วเนี่ยอยากทานมากเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันดูแล้วท่าทางจะน่าทานนะเป็นวุ้นๆใช่ไหมคล้ายๆวุ้นแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวไหม
ใช่ ทานกับข้าวเหนียว
เหมือนทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าแกงกระด้างเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับหมูอะไรนะหมูหนาว
หมูหนาวในพื้นที่อื่นๆเขามีขายหมูหนาวแบบนี้
หมูหนาวเนี่ยเคยทาน เออ
เขาก็ขายดิบขายดีนะนิยมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนที่บอกไปนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงเพราะว่ามีไขมันเยอะเนื่องจากมีส่วนประกอบไขมันแล้วก็โปรตีนด้วย
อา ครับ
เจ้าของร้านก็คือคุณวันเพ็ญจรันเตนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารพื้นเมืองแถวสันป่าข่อยบอกว่าแกงกระด้างเป็นเมนูยอดนิยมของเชียงใหม่ในช่วงฤดูหนาวช่วงนี้ทางร้านจะทำแกงกระด้างขายทุกวันเลยขายเป็นชิ้นไม่ได้ขายเป็นถุงนะคะเหมือนขนมเลยชิ้นละ5
อืม ครับ
บาทนะคะขายคู่กับอาหารพื้นเมืองเมนูอื่นๆเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเป็นอย่างมากถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมตามฤดูกาลของชาวเชียงใหม่อีกหนึ่งเมนูเจ้าแกงกระด้างช่วงนี้ใครไปแอวเมืองเชียงใหม่นะก็ไปลองกันเนอะ
โอ้โฮ ครับ ก็ต้องทานกันหน่อยของดีของแปลกของเขานะครับแกงกระด้างนะอ่ะเดี๋ยวยังอยู่ที่เรื่องของกินแต่เป็นของกินที่แบบราคาประหยัดโอ้โหช่วงนี้ประชารัฐกำลังมาฮิตฮอตมากเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ คำนี้ได้ยินบ่อยมาก
<laughs> ไปดูข้าวแกงของนายพลราคา10 บาทเท่านั้นที่จังหวัด
10บาทเองเหรอ
อ่างทองใช่10 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมฟังไม่ผิดแล้วดูขนาด
10 บาท
นี่คือ10 บาทนะ
ค่ะ
คิดดูถ้าเพิ่มอีก5 บาทเป็นพิเศษมันจะขนาดไหน
แบ่งกินกับเพื่อนยังได้เลย10 บาท
<laughs> เป็นไงชูให้เห็นเลยนี่10 บาท10 บาทเต็มเต็มจานแบบนี้ไม่น่าเชื่อเขาจะขายนะครับเพียงแค่ราคา10 บาทเท่านั้นอิ่มแน่นอนเห็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ชาวบ้านเขาก็ฮือฮานะแถวนั้นแล้วก็รสชาติเนี่ยเขาบอกว่า ระดับ5ดาวเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นร้านกับข้าวของ เจ้าของเนี่ยระดับนายพลเลยนะเป็นอดีตนักบินทหารบกจังหวัดลพบุรี
ค่ะ อ๋อ
ชื่อว่าพลตรีสุทัศน์อยู่นานอายุ75ปีครับ ท่านเนี่ยนะเขาก็เป็นประธานกองทุนเปิดร้านค้าประชารัฐนำข้าวราดแกงราคา10 บาทออกมาเรียกลูกค้าที่บริเวณร้านค้าประชารัฐกองทุนหมู่บ้านคลองขุนหมู่ที่5ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ธรรมดาจะอิ่มครับ10 บาท
เปิดมานานแล้วนะครับนานกว่า1เดือน
จานหนึ่งครับ
เขาบอกอย่างนั้นมีประชาชนเข้าไปอุดหนุนจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงเทศกาลและวันหยุดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแน่นเอียดเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ดูสิครับตักแต่ละอย่างตักแบบไม่มีเขินไม่มีอายไม่ต้องกักกันเลยทีเดียว
ไม่แคร์คำว่า10 บาทเลยอ่ะ
<laughs>
ถ้าเรา 2อย่างเราก็จะเพิ่มอีก 5 บาท
นี่ ถ้าอยู่แถวแบบเอาแถวออฟฟิศก่อนก็ได้
ครับ
ทานเลยครับทานเลย
40 นะ
นั่นน่ะสิอ่ะไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
อืม
ร้านค้าประชารัฐของเราก็จะมีทั้ง ขายสินค้าโอท็อปนะที่เห็นอยู่โน่นเนาะ ขายสินค้าการเกษตรเนี่ยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ กิจกรรมเรื่องการท่องเที่ยว ทีนี้เราเห็นว่า3อย่างเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลแต่ว่ามันไม่เป็นจูงใจให้ ลูกค้าเข้ามาเราก็เลย จัดทำเป็นร้านข้าวแกงราคา10 บาทขึ้นเพื่อจูงใจให้คนเนี่ยเขาได้มากินข้าวแล้วก็จะได้เห็นสินค้าของเราเนี่ยคนทานธรรมดาก็อิ่มแล้ว
ถ้าสองอย่าง
ถ้าเรา2อย่างเราก็จะเพิ่มอีก5 บาทอะไรเงี้ยเป็น 15 บาท
15
คุณผู้ชมส่งไลน์มา
ว่า
10 บาทถูกจังอยากทานบ้างไม่ใช่คุณผู้ชมอย่างเดียวดิฉันก็อยากทานนะ
<laughs> ใช่คือ
ฝากท้องได้เลยอ่ะ10 บาทอ่ะ
มันอิ่มแถม ยังถูกด้วย
มากๆด้วย
<laughs> ครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกนะครับแต่ละวันจะมีกับข้าว10อย่างตามราคา10 บาทเลย <laughs> มีถึง10อย่างเลยนะครับให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานตามใจชอบรวมทั้งอาหารและขนมหวานอื่นๆก็ให้เลือกรับประทานท่ามกลางบรรยากาศร้านค้าริมคลองพร้อมกับป้ายประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอ่างทองอีกต่างหากคือกินไปดูป้ายไป
โอ้โห อ่า
หาไอเดียไปเที่ยวต่อ
แล้วบรรยากาศข้างร้านเขาก็ดูเป็นแบบเหมือนจะเป็นลำธารเล็กๆมีป่าหน่อย
ครับ มีปลูกต้นทานตะวันเอาไว้แต่ทานไม่ได้นะ
ๆโอ้โห ไม่ทานไม่ได้ดูได้อย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับ
แล้วนอกจากที่ร้านนี้มีข้าวแกงแล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรด้วยไปที่เดียวครบเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องแถมราคาถูกมันดีก็ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีหลายเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเรื่องราวของอาชีพที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม
มีอาชีพเสริม
รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไรพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ